สวัสดีค่ะพบกับช่องนัดดาวโตโยต้าเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะดาวพามาดูรถเจ้าตลาดนะคะของโตโยต้านะคะก็คือ Fortuner สองจุดสี่ จี นี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเขาบอกไว้เลยว่าตัวรุ่นนี้นะคะ ถ้าโดยปกติจะรอรถอยู่ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วันรอนานมากเลยนะคะ แต่ตัวนี้นะคะเป็นแคมเปญพิเศษเฉพาะโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์เลยนะคะ จองพร้อมรับรถได้เลยนะคะ รถมีจำนวนจำกัดนะคะ พร้อมแคมเปญพิเศษเลยนะคะ เอามาให้ลูกค้าได้จับจองกันเป็นเจ้าของนะคะ แล้ววันนี้นะคะดาวมาพร้อมกับ Fortuner สองจุดสี่ จี นะคะ ที่มาด้วยชุดแต่ง S Sporty แต่งมาให้ลูกค้าดูกันนะคะ แคมเปญตัวนี้แถมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าตัวรถตัวนี้นะคะจะเป็นยังไงหน้าตาจะเป็นยังไงเมื่อเราใส่ชุดแต่งกันเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะที่เอามาให้ลูกค้าดูกันนะคะ คลิปก่อนดาวเอามาให้ลูกค้าดูเป็นรถเปล่านะคะ ตัวนี้จะเป็นฉบับที่ใส่ชุดแต่งมาให้ลูกค้ามาให้ลูกค้าดูกันนะคะ ตัว Fortuner ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวดาวอธิบายสเปคไปคร่าวๆนะคะ ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสน ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ Fortuner ตัวนี้นะคะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้ราคาไม่แพงจนเกินไปดาวแนะนำว่าเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ ตัวนี้เพียงพอต่อการใช้งานของลูกค้านะคะตัวรถตัวนี้นะคะจะมาด้วยกระจังหน้าที่พิเศษดีไซน์สไตล์หรูหรานะคะในรุ่นของ Fortuner นะคะตัวกระจังหน้าของเขานะคะจะเป็นสีดำ Piano Black นะคะตัดด้วยโครเมียมนะคะที่เป็นโลโก้โตโยต้าโครเมียมนะคะด้านข้างนะคะดีไซน์นะคะจะตัดด้วยโครเมียมนะคะเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะคะมาด้วยไฟหน้านะคะที่ออกแบบมาสไตล์หรูหรานะคะตัวนี้นะคะโฉบเฉี่ยวนะคะเป็นไฟหน้า bi-beam แอล อี ดี นะคะที่ปรับได้ทั้งไฟต่ำไฟสูงในหลอดเดียวกันนะคะจุดเด่นของเขาเลยเพิ่มความหรูหรานะคะด้วยไฟ daytime นะคะตัวนี้นะคะเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะคะด้านล่างนะคะเป็นไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะคะพร้อมด้วยชุดครอบไฟตัดหมอกนะคะที่เป็นสีดำ Piano Black เหมือนกันนะคะเข้ากันเป็นได้เป็นเข้ากันได้เป็นอย่างดีกับตัวชุดกระจังหน้าที่เป็นสีดำนะคะ ตัว Fortuner สองจุดสี่ จี นะคะมีไฟตัดหมอกแต่ไม่มีเซ็นเซอร์หน้านะคะแต่ว่าลูกค้าสามารถติดตั้งได้นะคะสามารถสอบถามเพิ่มเติมนะคะโทรเช็คที่ดาวได้นะคะถ้าจะติดตั้งแต่ถ้าไม่ติดตั้งก็ไม่เป็นไรนะคะก็หน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็พิเศษเลยนะคะที่แนะนำให้ลูกค้าดูจะเป็นชุดสเกิร์ตหน้าของ S Sporty นะคะชุดสเกิร์ตหน้าของ S Sporty นะคะที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะแล้วก็ดีไซน์ของเขานะคะก็จะเป็น สีดำด้านนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็เล่นเส้นสายด้วยสีแดงทำให้ตัวชุดแต่งมีความสะดุดตามีความโดดเด่นแล้วก็มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นมาพร้อมกับโลโก้ S Sporty นะคะที่เป็นโลโก้ในชุดแต่งของร้านเขานะคะเมื่อใส่เข้าไปนะคะตัว Fortuner ตัวนี้นะคะเขาจะมีสไตล์ความหรูหราของเขาอยู่แล้วนะคะและพอใส่ชุดแต่งเข้าไปนะคะทำให้ตัวรถ Fortuner ของเรามีทั้งความหรูหรา มีทั้งความสปอร์ตมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันด้านข้างนะคะว่าจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาดูในส่วนด้านข้างกันนะคะด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็น original นะคะรถยังไม่ได้มีการตกแต่งนะคะฟิล์มยังไม่ได้ติดนะคะแล้วก็ตัวล้อนะคะล้อของเรานะคะจะเป็นขอบสิบแปดนะคะขอบสิบแปดแล้วก็มาสไตล์หรูหราด้วยตัวล้อนะคะที่เป็นสีเงินเมทัลลิกนะคะตัวนี้เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะคะลูกค้าถามกันมาเยอะมากเลยค่ะว่าตัวนี้เป็นดิสเบรกสี่ล้อสี่ล้อไหมนะคะตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะคะนอกจากตัว ดิสเบรกแล้วนะคะ เรายังมีระบบ วี เอส ซี นะคะ ระบบ ที อาร์ ซี นะคะ เอ บี เอส อี บี ดี มีมาครบแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ คุ้มมากเลยค่ะนะคะ แล้วก็พิเศษเลยนะคะ ตัวนี้บันไดข้างนะคะ บันไดข้างในรุ่นของ สองจุดสี่ จี หรือตัวฟอร์มาตรฐาน เขาเรียกตัวฟอร์มาตรฐานนะคะ ในทุกรุ่นนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้เรามีการตกแต่งเพิ่มเข้าไปนะคะ เป็นชุดครอบสเกิร์ตข้างนะคะ ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เล่นเส้นสายด้วยสีแดงทำให้ตัวครอบบันไดข้างมีความสะดุดตามากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมด้วยโลโก้ S Sporty นะคะ เมื่อใส่เข้าไปแล้วนะคะทำให้ตัดกันกับชุดบันไดข้างที่เป็นสีดำนะคะทำให้ตัวรถมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนด้านข้างนี้นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เป็นชุดสปอยเลอร์หลังมาแบบนี้เลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ การออกแบบดีไซน์ไฟท้ายเป็นแบบนี้นะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ออกแบบดีไซน์มาได้อย่างหรูหราและสวยงามนะคะ เพิ่มความหรูหราด้วยคาดไฟคาดเอวที่เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็เข้ากันได้เป็นอย่างดีที่เป็นโลโก้โตโยต้านะคะ แล้วก็พิเศษเลยนะคะ ชุดครอบกันชนท้ายนะคะ ที่เป็นชุดกันชนท้ายของ S Sporty นะคะ ตัวนี้จะเป็นท่อคู่นะคะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นตัวสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีแดงนะคะ แล้วก็มีโลโก้ S Sporty นะคะ ข้างบนตรงท้ายนะคะ ก็จะติดตัวสครับเพจกันรอยในชุดของ S Sporty เลยนะคะ อันนี้มาเป็นเซตเลยนะคะ เมื่อครอบเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ จะทำให้ตัวด้านท้ายของเรามีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ แล้วก็จุดเด่นของตัว Fortuner สองจุดสี่ จี ในรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้ไม่ได้เป็นไฟฟ้า แต่ว่าการใช้งานของเขาสะดวกสบายมากนะคะ นี่ตามเพราะว่าตัวรถตัวนี้นะคะเขาจะมีสปริงโช้คนะคะ การใช้งานไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดนะคะ เพียงพอต่อการใช้งานของลูกค้าเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจ Toyota Fortuner รุ่น สองจุดสี่ จี และเป็นสีบรอนซ์เงิน ดาวแนะนำรุ่นนี้เลย จองพร้อมรับรถได้เลย แถมฟรีชุดแต่งรอบคันตามนี้เลยนะคะ นอกจากชุดแต่งแล้วนะคะ เราก็ยังมีฟรีประกันภัย ฟิล์มเกรดไฮคูลเซรามิกให้กับลูกค้านะคะ กล้องหน้ารถนะคะ กันสาดแถมให้ลูกค้าเลยนะคะ แต่ถ้าหากลูกค้านะคะต้องการนะคะตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรสอบถามดาวได้นะคะ เรทผ่อนเรทดาวส่วนลดเงินดาวนะคะ สามารถโทรมาให้ดาวคำนวณนะคะ คิดค่าใช้จ่ายให้เบื้องต้นได้นะคะ ตัวนี้นะคะออกรถได้ตั้งแต่ แปดร้อย บาทนะคะ แปดร้อย บาทเงื่อนไขก็คือเป็นพนักงานประจำอายุงาน สอง ปีขึ้นไป ตำแหน่งพนักงาน ตำแหน่งผู้จัดการอายุงานหนึ่งปีนะคะหรือลูกค้าที่ครอบครองสำเนารถเกินสองปีขึ้นไปนะคะก็สามารถออกรถแปดร้อยบาทได้เช่นกันเงื่อนไขไม่ยุ่งยากเลยนะคะและถ้าหากลูกค้าต้องการแต่งแนวอื่นๆหรืออยากได้ชุดแต่งแนวอื่นนะคะก็สามารถโทรสอบถามดาวได้นะคะเราไม่ได้มีแค่ชุดแต่ง S Sporty นะคะแต่เรามีชุดแต่งที่หลากหลายให้ลูกค้าได้เลือกสรรกันเลยนะคะวันนี้นะคะลากันแค่นี้ไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ดาวนะคะสำหรับวันนี้ลากันแค่นี้ไปก่อนคลิปหน้ามีอะไรให้ดูกันอย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ